สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ruay Mai Yak วันนี้ เราจะมาพูดถึงแนวคิดสำคัญที่แยกคนจนกับคนรวยออกจากกันนั่นคือวิธีที่พวกเขามองความสำเร็จ และความล้มเหลวคนจนมักโทษสิ่งรอบตัวเช่นสภาพเศรษฐกิจโอกาส หรือคนอื่นที่ทำให้ตนเองล้มเหลว ในขณะที่คนรวยมักโทษตัวเองเรียนรู้จากความผิดพลาด และปรับปรุงตัวเองเพื่อความสำเร็จในอนาคตการเข้าใจความคิดเหล่านี้ เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของการพัฒนาทางการเงิน และชีวิตส่วนตัว ในโลกที่การแข่งขันสูงและทรัพยากรจำกัดการมองตัวเอง เป็นผู้รับผิดชอบหลักต่อผลลัพธ์ของชีวิตคือสิ่งที่ทำให้คนรวยสามารถก้าวหน้าได้เร็วกว่าการโทษสิ่งรอบตัวอาจให้ความสบายใจชั่วคราว แต่จะทำให้ความสำเร็จหยุดชะงักการเรียนรู้ที่จะวิเคราะห์ตัวเองรับผิดชอบต่อการกระทำ และปรับตัวอย่างต่อเนื่องเป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างความมั่งคั่งและชีวิตที่มั่นคง วันนี้เราจะเจาะลึก 7 ด้านสำคัญที่แยกความคิดของคนจนกับคนรวยเริ่ม ตั้งแต่วิธีคิดการวางแผนการจัดการความเสี่ยงการพัฒนาตนเอง ไปจนถึงการสร้างสมดุลชีวิต เพื่อให้ผู้ชมเข้าใจว่าความรับผิดชอบต่อตนเองเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสำเร็จอย่างยั่งยืน คนรวยมองความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้พวกเขาเชื่อว่าผลลัพธ์ของชีวิตเกิดจากการตัดสินใจ และความพยายามของตนเองไม่ใช่ปัจจัยภายนอกการยอมรับว่าตนเองต้องปรับปรุง และพัฒนาความสามารถเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ การโทษสิ่งรอบตัวทำให้คนหยุดนิ่ง และไม่พัฒนาหากปัญหาคือสภาพเศรษฐกิจคนจนอาจรอให้ทุกอย่างดีขึ้น โดยไม่ลงมือแก้ไข แต่คนรวยจะวิเคราะห์สถานการณ์ และหาทางเลือกใหม่ เพื่อปรับตัวการคิดเชิงรับผิดชอบต่อตนเอง ช่วยให้สามารถตัดสินใจอย่างมีเหตุผล และวางแผนระยะยาวได้ นอกจากนี้การมองตัวเองเป็นผู้รับผิดชอบยังช่วยสร้างความมั่นใจ และความสามารถในการแก้ปัญหาคนรวยเรียนรู้ ที่จะระบุจุดอ่อนของตนเอง และพัฒนาอย่างต่อเนื่องการฝึกฝนความคิดนี้ทำให้พวกเขาไม่ถูกจำกัดด้วยข้ออ้างหรืออุปสรรคภายนอก คนรวยเข้าใจว่าการวางแผนและตั้งเป้าหมายเป็นพื้นฐานสำคัญของความสำเร็จพวกเขาไม่ได้เพียงตั้งเป้าหมายแบบลอยๆ แต่กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนทั้งในด้านการเงินการลงทุนการทำธุรกิจ และชีวิตส่วนตัวการมีเป้าหมายชัดเจนช่วยให้สามารถมุ่งมั่น และจัดลำดับความสำคัญได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้การกำหนดเป้าหมายทั้งระยะสั้น และระยะยาวช่วยให้วัดผลความสำเร็จและปรับปรุงกลยุทธ์ได้อย่างต่อเนื่อง การไม่มีเป้าหมายทำให้ชีวิตไร้ทิศทาง และง่ายต่อการโทษสิ่งรอบตัว แต่คนรวยเลือกที่จะรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ของตนเอง และใช้เป้าหมายเป็นเข็มทิศในการดำเนินชีวิต การวางแผนที่ดีต้องมีความยืดหยุ่นและสอดคล้องกับสถานการณ์จริงคนรวยไม่ยึดติดกับแผนเดิมเพียง เพราะตั้งใจไว้ แต่พร้อมปรับกลยุทธ์เมื่อเผชิญความล้มเหลว หรือการเปลี่ยนแปลงของตลาดพวกเขาประเมินความเสี่ยง และปรับเป้าหมายให้เหมาะสมกับสถานการณ์ขณะที่คนที่คิดแบบขาดวิสัยทัศน์มักรอให้ปัจจัยภายนอกเปลี่ยนแปลงก่อนลงมือทำพฤติกรรมนี้ทำให้ความสำเร็จของคนรวยต่อเนื่องและมั่นคง พวกเขาเรียนรู้ว่าการปรับตัวเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารความเสี่ยง และสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน นอกจากนี้เป้าหมายและการวางแผนยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการลงทุนทั้งด้านการเงิน และการพัฒนาตนเองคนรวยเข้าใจว่าการวางแผนล่วงหน้าเป็นเครื่องมือสำคัญในการจัดการความเสี่ยง และสร้างผลตอบแทนที่สม่ำเสมอการตั้งเป้าหมายยังช่วยให้พวกเขาตัดสินใจได้รอบคอบ และมีข้อมูลรองรับการรับผิดชอบต่อการวางแผน และการตั้งเป้าหมายจึงเป็นส่วนหนึ่งของวิธีคิดแบบคนรวยที่ไม่เพียงเน้นผลลัพธ์ทางการเงิน แต่ยังรวมถึงการพัฒนาความรู้ความสามารถและคุณภาพชีวิตในระยะยาว คนรวยเข้าใจว่าการบริหารความเสี่ยงเป็นองค์ประกอบสำคัญของความสำเร็จพวกเขาไม่โทษโชคหรือปัจจัยภายนอกแต่เลือกที่จะประเมินความเสี่ยงในทุกการลงทุน และกิจกรรมทางการเงินอย่างรอบคอบการวิเคราะห์ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้การตั้งสมมติฐาน และการเตรียมแผนสำรองช่วยให้ลดผลกระทบจากความล้มเหลวได้อย่างมีประสิทธิภาพการบริหารความเสี่ยงอย่างมีระบบทำให้คนรวยสามารถลงทุนอย่างมั่นใจแม้ในสภาวะตลาดที่ไม่แน่นอน และยังช่วยให้สามารถคว้าโอกาสที่ผู้อื่นมองว่าเสี่ยงเกินไปได้อย่างชาญฉลาด การโทษสิ่งรอบตัวมักทำให้ผู้คนละเลยการวางแผนป้องกันเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเช่นตลาดผันผวนวิกฤตการเงินหรือภาวะเศรษฐกิจถดถอยคนส่วนใหญ่ที่ขาดการวางแผนมักเสียหายมากในขณะที่คนรวยใช้การบริหารความเสี่ยงเป็นเครื่องมือสำคัญพวกเขาสามารถปรับกลยุทธ์ลดความเสียหายและตอบสนองต่อเหตุการณ์เหล่านี้ได้ทันเวลาการเตรียมตัวและวิเคราะห์ความเสี่ยงอย่างรอบคอบทำให้ความมั่งคั่งของพวกเขาไม่ถูกทำลายแม้ในช่วงวิกฤต นอกจากนี้การบริหารความเสี่ยงยังช่วยพัฒนาความคิดเชิงกลยุทธ์และวิธีคิดแบบรอบด้านคนรวยใช้ความล้มเหลว และเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเป็นข้อมูลเพื่อปรับปรุงการตัดสินใจในอนาคต การมองความเสี่ยงเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้และการพัฒนาตนเองทำให้พวกเขาสามารถอยู่เหนือความไม่แน่นอน และสร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนการมีวิธีคิดที่รับผิดชอบต่อความเสี่ยง จึงเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ความสำเร็จของคนรวยไม่ถูกจำกัดด้วยปัจจัยภายนอก คนรวยเข้าใจว่าการเรียนรู้และพัฒนาตนเองเป็นหัวใจสำคัญของความสำเร็จพวกเขาไม่โทษสิ่งรอบตัว แต่เลือกที่จะลงทุนเวลาและทรัพยากรในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทั้งด้านการเงินการลงทุน และกลยุทธ์ธุรกิจการโทษปัจจัยภายนอกมักทำให้หยุดพัฒนา และถูกจำกัดด้วยความรู้เดิมในทางตรงกันข้ามการเรียนรู้ต่อเนื่องช่วยให้คนรวยสามารถมองเห็นโอกาสที่คนทั่วไปมองไม่เห็น และสามารถตัดสินใจอย่างรอบคอบและมั่นใจ การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องยังช่วยให้ปรับตัวกับสถานการณ์ใหม่ๆได้อย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจเทคโนโลยีหรือพฤติกรรมตลาดคนรวยสามารถวิเคราะห์ข้อมูลประเมินความเสี่ยง และปรับกลยุทธ์ให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมได้ทันที การมีความรู้และทักษะที่ทันสมัยทำให้สามารถรักษาความได้เปรียบเหนือคู่แข่ง และสร้างผลตอบแทนได้อย่างต่อเนื่อง การเรียนรู้และปรับตัวจึงเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ความสำเร็จ และความมั่งคั่งเติบโตอย่างยั่งยืน นอกจากนี้การพัฒนาตนเองไม่ได้จำกัดอยู่เพียงด้านความรู้ทางธุรกิจหรือการเงิน แต่ยังรวมถึงทักษะทางสังคมการสื่อสารการสร้างเครือข่าย และการตัดสินใจที่มีประสิทธิภาพการสร้างความสามารถแบบองค์รวมทำให้คนรวยสามารถรับมือกับอุปสรรค และความท้าทายได้อย่างมั่นใจ พวกเขาสามารถแก้ปัญหาอย่างมีระบบ และใช้ความรู้ใหม่ในการสร้างโอกาสที่ยั่งยืนการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ความสำเร็จไม่ถูกจำกัด และเติบโตอย่างยาวนาน คนรวยเข้าใจค่าของเครือข่ายและความสัมพันธ์พวกเขาไม่มุ่งโทษสิ่งรอบตัว แต่สร้างความสัมพันธ์เชิงบวกอย่างตั้งใจ เพื่อเปิดโอกาส และเรียนรู้จากผู้อื่นการพบปะกับผู้เชี่ยวชาญนักลงทุน และผู้ประกอบการคนอื่น ๆ ช่วยให้มุมมอง และแนวคิดก้าวหน้า และล้ำสมัยการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การแบ่งปันความรู้ และการสังเกตวิธีคิดของผู้มีประสบการณ์ทำให้สามารถนำแนวคิดไปปรับ ใช้กับการลงทุนการบริหารธุรกิจ และการวางแผนชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ เครือข่ายยังเป็นช่องทางสำคัญในการเข้าถึงโอกาสทางธุรกิจการลงทุน หรือข้อมูลที่สำคัญคนรวยใช้เครือข่ายเพื่อหาที่ปรึกษาและพันธมิตรที่ช่วยตัดสินใจได้รอบคอบ และลดความเสี่ยงจากความไม่รู้การมีคนที่ปรึกษาที่เชี่ยวชาญ และพันธมิตรทางธุรกิจทำให้สามารถวิเคราะห์สถานการณ์ได้อย่างลึกซึ้ง และสามารถตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลงในตลาดหรือเศรษฐกิจ ได้อย่างมีประสิทธิภาพการสร้างความสัมพันธ์เชิงคุณภาพ จึงไม่ใช่เรื่องของโชค แต่เป็นการลงทุนด้านเวลาและความพยายามอย่างต่อเนื่อง การลงทุนเวลาและความพยายามในการสร้างเครือข่ายเป็นส่วนหนึ่งของวิธีคิดที่รับผิดชอบต่อตนเองคนรวยเข้าใจว่า โอกาสไม่ได้รอใคร แต่เกิดจากการสร้างและบริหารความสัมพันธ์อย่างมีประสิทธิภาพ การพัฒนาความสามารถในการสร้างเครือข่ายการรักษาความสัมพันธ์ และการแลกเปลี่ยนความรู้ช่วยให้สามารถเข้าถึงโอกาสที่คนทั่วไปอาจมองไม่เห็นการมีเครือข่ายที่แข็งแกร่ง จึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้ความสำเร็จ และความมั่งคั่งเติบโตอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน โลกในปัจจุบันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และไม่หยุดนิ่งคนรวยเข้าใจว่าการพยายามโทษปัจจัยภายนอกไม่ได้ช่วยให้เกิดความสำเร็จ แต่การปรับตัวและตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลงอย่างชาญฉลาดต่างหากที่สร้างความได้เปรียบพวกเขาประเมินสถานการณ์วิเคราะห์ผลกระทบทั้งระยะสั้นและระยะยาว และเลือกวิธีตอบสนองที่เหมาะสมกับความเสี่ยง และโอกาสการมุ่งเน้นที่การปรับตัวช่วย ให้สามารถรักษาความมั่งคั่ง และสร้างผลลัพธ์ที่มั่นคงในทุกสภาพแวดล้อม การปรับตัวอย่างต่อเนื่องช่วยให้คนรวยสามารถคว้าโอกาสและลดความเสี่ยงจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เช่นภาวะเศรษฐกิจผันผวนการแข่งขันทางธุรกิจที่รุนแรง หรือการมาของเทคโนโลยีใหม่ๆ หากไม่ปรับตัวบุคคลเหล่านี้อาจถูกทิ้งไว้เบื้องหลังทั้งด้านการเงินการลงทุน และความก้าวหน้าในอาชีพการประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบการหาความรู้เพิ่มเติม และการวางกลยุทธ์ใหม่ เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้คนรวยสามารถก้าวข้ามอุปสรรค และรักษาความสำเร็จได้ นอกจากนี้การปรับตัวยังสร้างความยืดหยุ่นทางจิตใจ และการตัดสินใจที่รอบคอบคนรวยสามารถเรียนรู้จากความล้มเหลวปรับปรุงกลยุทธ์และพัฒนาตนเองได้อย่างต่อเนื่องความยืดหยุ่นนี้ทำให้พวกเขาสามารถจัดการความท้าทาย และความเสี่ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพการปรับตัว จึงไม่ใช่เพียงการตอบสนองต่อเหตุการณ์ แต่เป็นองค์ประกอบสำคัญของวิธีคิดที่รับผิดชอบต่อ ตนเองการรักษาความสามารถในการปรับตัวช่วยให้ความสำเร็จ และความมั่งคั่งเติบโตอย่างยั่งยืนในระยะยาว คนรวยเข้าใจว่าความสำเร็จไม่ได้หมายถึงเงินเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงสุขภาพความสัมพันธ์ และคุณภาพชีวิตการมีสมดุลในชีวิตช่วยให้สามารถทำงานและลงทุนได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่เกิดความเหนื่อยล้า หรือความเครียดสะสมการสร้างสมดุลนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่ต้องอาศัยการวางแผนการกำหนดลำดับความสำคัญ และการประเมินความต้องการของตัวเองอย่างรอบคอบ การเข้าใจว่าสุขภาพและความสัมพันธ์มีผลต่อประสิทธิภาพการทำงาน และการตัดสินใจด้านการเงินทำให้คนรวยสามารถบริหารชีวิต และความมั่งคั่งควบคู่กันไปได้อย่างยั่งยืน การจัดสรรเวลาและทรัพยากรระหว่างงานการลงทุนและชีวิตส่วนตัวถือเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างสมดุลชีวิตการตัดสินใจอย่างรอบคอบ และการรักษาความมั่งคั่งในระยะยาวมักเกิดจากการจัดลำดับความสำคัญได้ถูกต้องคนที่โทษสิ่งรอบตัวมักเกิดความเครียด และเสียสมดุลชีวิต ซึ่งส่งผลให้เกิดการตัดสินใจด้านการเงิน หรือการลงทุนที่ผิดพลาดการเข้าใจและบริหารความเครียดรวมถึงการรักษาสมดุลระหว่างชีวิตการทำงาน และชีวิตส่วนตัวช่วยให้ผู้ลงทุนสามารถตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ และสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืนได้ สุดท้ายการสร้างสมดุลชีวิตควบคู่กับความรับผิดชอบต่อตนเองการวางแผนล่วงหน้า และการปรับตัวต่อสถานการณ์ต่างๆ ช่วยให้ความสำเร็จของคนรวยยั่งยืน ทั้งด้านการเงินการลงทุน และชีวิตส่วนตัวการผสมผสานระหว่างการเรียนรู้การลงทุนการจัดการความเสี่ยง และการสร้างสมดุลชีวิตคือกุญแจสำคัญที่ทำให้ความมั่งคั่งเติบโตอย่างต่อเนื่องการรักษาสมดุล นี้ไม่เพียงทำให้ชีวิตมีคุณภาพ แต่ยังช่วยให้สามารถสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืน และมีประสิทธิภาพในทุกด้านของชีวิต สรุปแล้วการโทษสิ่งรอบตัวมักทำให้คนหยุดพัฒนาและชะลอความสำเร็จ เพราะเมื่อมุ่งโทษปัจจัยภายนอกมนุษย์จะหลีกเลี่ยงการวิเคราะห์และปรับปรุงตัวเองทำให้ขาดความเข้าใจในจุดแข็งและจุดอ่อนของตนในขณะที่การโทษตัวเอง และรับผิดชอบต่อการกระทำช่วยให้คนรวยสามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดปรับตัวตามสถานการณ์ และเติบโตอย่างต่อเนื่องการรับผิดชอบต่อตนเองเป็นพื้นฐานสำคัญของความคิดเชิงกลยุทธ์การวางแผนการบริหารความเสี่ยง และการสร้างสมดุลชีวิต ซึ่งทั้งหมดนี้ส่งผลให้การตัดสินใจในเรื่องการเงินการลงทุน และการบริหารชีวิตมีความรอบคอบและยั่งยืนมากขึ้น ความมั่งคั่งและความสำเร็จไม่ได้เกิดจากโชคเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความตั้งใจความมุ่งมั่นการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง และการปรับปรุงตัวเองอย่างสม่ำเสมอคนรวยเข้าใจว่าทุกความล้มเหลว เป็นบทเรียนทุกการตัดสินใจเป็นโอกาส และทุกความรับผิดชอบต่อตนเองเป็นเครื่องมือสร้างชีวิตที่มั่นคงการมองความผิดพลาด และความท้าทายเป็นโอกาสในการพัฒนาช่วยให้สามารถ แก้ไขข้อบกพร่องวางกลยุทธ์ใหม่ และสร้างผลลัพธ์ที่ดีขึ้นในอนาคต ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ความมั่งคั่งและความสำเร็จมีความยั่งยืน ช่อง Ruay Mai Yak ต้องการให้ผู้ชมเห็นว่าการเปลี่ยนวิธีคิดจากการโทษสิ่งรอบตัวมาเป็นการโทษตัวเอง และปรับปรุงตัวเองคือกุญแจสำคัญสู่ความมั่งคั่ง และความสำเร็จที่ยั่งยืนแม้โลกจะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนการรับผิดชอบต่อตนเองยังคงเป็นสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงเป็นหลักฐานของการวางแผนชีวิตการบริหารการเงินการสร้างเครือข่ายและการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้ผู้ลงทุน หรือผู้ประกอบการสามารถรักษาความมั่งคั่ง และสร้างชีวิตที่มั่นคงอย่างแท้จริง